สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ซึ่งเรื่องต่อไปนะคะที่เราจะเรียนนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า ยี่สิบห้า นะคะ อ่า นักเรียนเห็นไหม เขาให้นักเรียนแสดงวิธีหาผลลบเนาะ เทคนิคการลบต้องเป็นยังไงคะ ต้องนำตัวเลขที่มีจำนวนมากกว่าเป็นตัวตั้ง แล้วก็จำนวนน้อยกว่าเป็นตัวลบ ถูกต้อง เอาจำนวนน้อยกว่าเป็นตัวตั้งได้ไหมคะ ไม่ได้นะ ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยก็จะถือว่ามันจะ เอ่อ เวลาเราหาคำตอบมาเนี่ย มันจะไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องนะ อ่ะ เรามาดูข้อหนึ่งก่อนเลย ข้อหนึ่งโจทย์ว่ายังไง ข้อหนึ่ง เขาให้แสดงวิธีทำเนาะ ครูเปลี่ยนเป็นปากกาสีแดง โจทย์บอกมาเป็น หกแสน นี่ละกัน หกแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบห้า ลบกับอะไรคะ อ่ะ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่ ตัวเลขแต่ละหลักต้องตรงกันนะคะ หลักหน่วยต้องตรงหลักหน่วยนะ หลักสิบตรงหลักสิบ หลักร้อยตรงหลักร้อย หลักพันตรงหลักพัน แล้วก็หลักหมื่นตรงหลักหมื่นนะคะ หลักแสนตรงหลักแสนนะ อ่ะ เราลองมาลบกัน ห้าลบสี่ได้ไหมคะ ได้นะ ห้าลบสี่เหลือเท่าไหร่ เหลือ หนึ่ง เก่งมาก หนึ่งลบศูนย์เหลือเท่าไหร่คะ อ่ะ เหลือหนึ่ง เจ็ดลบสามเหลือเท่าไหร่ อ่ะ เอานิ้วชูขึ้นมาเจ็ดเร็ว อ่ะ แล้วนับ เจ็ดแล้ว หายไปสาม เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสี่ เก่งมากค่ะ แปดลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่คะ อ่ะ นิ้วชูขึ้นมาแปดนิ้ว หายไปหนึ่งนิ้วเหลือเท่าไหร่ลูก เออ โทษทีหายไปเจ็ดนิ้วเหลือเท่าไหร่คะ อ่ะ เหลือหนึ่ง เก่งมากเลย สามลบสอง เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือหนึ่ง หกมีตัวลบไหม ไม่มี ดึงลงมาเลยนะคะ อ่า ฉะนั้นคำตอบข้อนี้ ขีดเส้นใต้สองเส้นนะลูก คำตอบข้อนี้คือเท่าไหร่ หกแสน หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน สี่ สิบเอ็ด อ่า เขียนตามลงไปเลยนะคะ อ่า มาดูข้อสอง ข้อสอง เป็นไง โจทย์ให้อะไรมาคะ ให้ตัวเลขมาสองจำนวนใช่ไหม สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะคะ ลบด้วย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด อ่ะ อันดับแรกเลย ต้องเอาตัวตั้งมาเขียนก่อนใช่ไหม อ่า เขียนเลย แล้วก็ลบนะคะ เครื่องหมายลบเขียนด้านข้างเนาะ นักเรียนอย่าลืมนะ ดูตัวเลขให้ตรงหลักนะคะ อ่า สามลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ เก่งมาก เหลือสอง แปดลบสองล่ะ ชูมาแปดนิ้ว หายไปสอง เหลือเท่าไหร่คะ นับสิ โอเค เหลือหกนะ เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง เก่งมาก เจ็ดลบห้าเหลือสอง เก่งมากค่ะ หกลบสองเหลือสี่ และสองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง เก่งมาก ฉะนั้นคำตอบข้อนี้เป็นเท่าไหร่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ยากไหมคะ ไม่ยากนะ อ่ะ คุณลืมขีดเส้นใต้สองเส้น แล้วเวลาเขียนตอบต้องเขียนเป็นเลขอะไรคะนักเรียน ต้องเขียนเป็นเลขไทยนะ โอเค มาดูข้อที่สามเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้นักเรียนทำเอง แล้วก็ข้อที่สี่เป็นไง ทำเองนะ อ่า มาดูข้อที่หก มาดูข้อที่หก อุ้ย ข้อที่หก จำนวนเลขเยอะมากเลยใช่ไหมคะ เป็นไง มีลูกน้ำสองตัว แสดงว่าตัวเลขนี่คือเป็นหลัก หลักอะไรเอ่ย หลักสะ เอ่อ หลักร้อยล้านเนาะ อ่า ด้วยความที่ตัวเลขเยอะ ครูจะเริ่มเขียนตั้งแต่หลักหน่วยก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่สับสนนะ นักเรียนจะได้ไม่เรียงลำดับเลขผิดนะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์กัน
โอเค แล้วก็ อ่า เรียบร้อยนะคะ ดูตัวเลขให้ตรงหลักนะ อ่า มาเริ่มลบเลย อย่าลืมเขียนเครื่องหมายลบครูลืม อ่ะ สองลบเก้าได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหม ฉะนั้น สองต้องไปยืมอะไรมา สองไปยืมสามมาหนึ่งเป็นเท่าไหร่ลูก สิบ สอง สามถูกยืมไปหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองนะ สิบสองลบเก้า อ่ะ เหลือเท่าไหร่คะ ติ๊กตอก โอเค สิบสองลบเก้าเหลือสาม อ่ะ สองลบหกได้ไหม ไม่ได้ ทำยังไง ไปยืมสี่มาหนึ่งเป็นสิบสอง สี่เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสาม สิบสองลบลบหกเหลือเท่าไหร่ลูก เหลือหก แล้วสามลบสามล่ะคะ สี่ถูกยืมไปหนึ่งแล้วเหลือสามนะ ลบสามเหลือ ศูนย์ เก้าลบเจ็ดล่ะคะ เหลือเท่าไหร่ เหลือสองนะ ห้าลบเก้าได้ไหม ไม่ได้ต้องไปอะไร ไปยืมมาหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบห้า สิบห้าลบเก้าได้หรือยัง อ่า วิธีการลบตัวเลขมันเยอะใช่ไหมลูก วิธีการลบไม่ยากเลย นักเรียนเอาเก้าไว้ในใจ นะ เก้าแล้วนับไปให้ถึงสิบห้า เก้าแล้วก็เป็นสิบหก เอ้ย เก้าแล้วก็เป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เห็นไหม นักเรียนนับไปกี่นิ้วลูก ดูซิ ที่นักเรียนนับไปกี่นิ้ว นับไปหกนิ้วใช่ไหม ฉะนั้น สิบห้าลบเก้าก็เหลือหกนั่นเอง แปดลบแปดเหลือเท่าไหร่คะ เหลือศูนย์ สี่ลบสามเหลือหนึ่ง เก่งมาก สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง เก่งมากค่ะ แล้วก็สามลบสองเหลือหนึ่ง อ่า ได้คำตอบเรียบร้อย อย่าลืมใส่เครื่องหมายลูกน้ำตรงคำตอบนะ อุ้ย ครูลืมเปลี่ยนปากกา ตายแล้ว อ่า เขียนคำตอบเป็นเลขไทย โอ้โห ลายมือครู <laughs> ช่างงดงามเหลือเกิน โอเค ประมาณนี้นะ ข้อห้านักเรียนทำเองนะคะ ฉะนั้นหน้าที่ ยี่สิบห้า นี้จะมีข้อที่นักเรียนต้องทำเองทั้งหมด สาม ข้อเนาะ คือข้อสาม ข้อสี่ และข้อห้านะคะ อ่ะ เปิดต่อไปเลย เปิดต่อไปคือหน้า ยี่สิบแปด นะ โอเคค่ะ นักเรียนเรามาต่อกันที่หน้า ยี่สิบแปด นะคะ เราจะข้าม เอ่อ หน้าก่อนหน้านั้นไปเลยเนาะ เราจะข้ามมาเรียนหน้าที่ ยี่สิบแปด เลยนะคะ ทีนี้หน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ครูจะไม่ได้สอนทั้งหมดเนาะ เราจะมาเริ่มเรียนตั้งแต่ข้อ ห้า ลงไปนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ อ่า นักเรียนดูข้อ หนึ่งถึงสี่ สิ ข้อ หนึ่งถึงสี่ ที่นักเรียนเห็นคือการไงคะ การบวกเลข ลบเลขแค่สองจำนวนใช่ไหมคะ เห็นไหม มีการบวกเลขลบเลขแค่สองจำนวน อ่ะ เดี๋ยวครูขยาย อืม นักเรียนเห็นไหมคะ จำนวนที่หนึ่ง จำนวนที่สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แต่ข้อที่ ห้า ลงไปถึงข้อที่สิบ เป็นไง นักเรียนเห็นไหมคะว่ามีกี่จำนวน หนึ่ง สอง สาม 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 สี่ อ่า อันนี้มีสี่เลย สอง สาม สี่ อ่า เห็นไหมคะ ว่ามันจะมีการมีจำนวนตัวเลขมาให้เราบวกมากขึ้น ซึ่งการบวกเลขในครั้งนี้นะคะ เราจะมีการเรียนใช้เครื่องคิดเลขนะ เครื่องคิดเลขจะมีทั้งที่เป็นแบบตัวเครื่องคิดเลขที่ขายตามร้านขายของทั่วไปนะคะ หรือเครื่องคิดเลขในโทรศัพท์นะ นักเรียนคนไหนที่มีเครื่องคิดเลขก็หยิบขึ้นมานะคะ อ่ะ หยิบขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาบวกลบเลขไปพร้อมกับครู แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูครูใช้เครื่องคิดเลขเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเขียนคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้ครูจะใช้เครื่องคิดเลขใน iPad นี้นะ อ่ะ อันนี้คือหน้าตาของเครื่องคิดเลขนะคะ โอ้ อ่ะ เป็นหน้าตาของเครื่องคิดเลขนะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ก็คือมีเครื่องหมายบวกลบคูณหารนะคะ มีตัวเลข ในการบวกเลขทั่วๆไปเนาะ อ่ะ มาดูข้อหนึ่งก่อน ก่อนที่ครูจะไปข้อห้านะคะ อ่ะ มาดูข้อหนึ่งก่อน การบวกเลขทั่วๆไปก็คือมีจำนวนสองหลักเนาะ เวลานักเรียนจะใช้เครื่องคิดเลข นักเรียนก็แค่กดจำนวนตัวเลขลงไป นักเรียนจะต้องเริ่มกดตั้งแต่เลขตัวแรกนะ เห็นไหมอันนี้ สี่หมื่น ข้อหนึ่งคือ สี่หมื่นหกพัน ข้อหนึ่งก็คืออะไรนะคะ สี่หมื่นหกพัน เออ สี่แสนหกหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด บวกด้วย สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เนาะ ฉะนั้นเวลานักเรียนกดเครื่องคิดเลขนะคะ นักเรียนจะต้องเริ่มกดตั้งแต่ตัวแรกนะ ไม่ ไม่เริ่มกดตั้งแต่ตัวเลขท้ายนะคะ ถ้านักเรียนเริ่มกดตั้งแต่เลขหนึ่งมาเนี่ย เป็นไง ยอดมันจะผิดแปลกไปเลยนะคะ ฉะนั้นจะต้องเริ่มกดตั้งแต่เลขข้างหน้า หก อ่ะ สี่ หก สอง แปด หก หนึ่ง นะคะ อ่ะ เขาให้เครื่องหมายบวกเนี่ยก็กดเครื่องหมายบวก บวก ด้วย สาม หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง อ่ะ เราก็จะได้คำตอบตรงนี้มานะคะ เนาะ เท่ากับว่าตัวเลขสองจำนวนนี้บวกกันแล้วได้ผลลัพธ์ก็คือ แปดหมื่น อ่ะ แปดแสน โอ้ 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 ผิด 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 ไปแล้ว ไปแล้ว อ่ะ ก็คือ แปดแสนนะคะ สองหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสาม นั่นเอง อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อห้า ข้อห้าตั้งแต่ข้อห้าเป็นต้นไปเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องเรียนกันในบทต่อๆไปนะคะ นักเรียนเห็นไหมว่ามันมีตัวเลขทั้งสามจำนวนเนาะ หนึ่ง สอง สาม แล้วนักเรียนเห็นสิ่งนี้ไหมคะ สิ่งนี้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรคะ วงเล็บนะ สิ่งนี้นะคะ เรียกว่าวงเล็บ วงเล็บมีไว้ทำไม วงเล็บมีเอาไว้เพื่อบอกเราว่าเราควรจะเริ่มทำขั้นตอนไหนก่อน ในการแก้ไขโจทย์ปัญหานี้ ฉะนั้นแล้วเมื่อใดก็ตามที่นักเรียนเจอโจทย์ปัญหาที่มีตัวเลข สาม ตัวขึ้นไป แล้วเจอวงเล็บให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ ให้นักเรียนหาคำตอบในวงเล็บก่อน เมื่อได้คำตอบของตัวเลขในวงเล็บแล้ว จึงมาบวกกับตัวเลขข้างนอกวงเล็บ แล้วก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องนะ อ่ะ มาดูข้อห้า ข้อห้านะคะ ข้อห้านะคะ โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอก โจทย์ให้มาก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ หารด้วย หกสิบเจ็ด แล้วก็วงเล็บนะคะ บวกด้วย สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบ ฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำตัวเลขในวงเล็บก่อนนะ โดยวิธีการ อ่า เริ่มบวกตั้งแต่ หนึ่งแสน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เลยนะคะ ห้าสองศูนย์ อ่า หารเขาให้หารนี่นะ หารด้วยเท่าไหร่ หกสิบเจ็ด เท่ากับ อ่า ได้ผลลัพธ์คือ สองอะไรคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นเครื่องหมายบวก นักเรียนกดบวกได้เลยนะ บวกด้วย สอง หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า หก ศูนย์ เท่ากับ อ่า นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แต่ถ้ามาเป็นเครื่องหมายลบนะ อย่างที่ครูเคยบอกถ้าเป็นเครื่องหมายลบ ตัวที่นักเรียนเอามาเป็นตัวตั้ง ถ้ามันน้อยกว่าตัวลบ นักเรียนจะต้อง จะต้องกดตัว C เพื่อเริ่มลบใหม่นะคะ ก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังเรื่องนี้ใหม่นะ ตัดข้อความเมื่อกี้ไปก่อน อ่ะ โอเค ได้คำตอบนี้มาเรียบร้อย เดี๋ยวกลับไปเขียนในนี้ คำตอบก็คือ สองล้าน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเอง โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูข้อหกสิ ข้อหกนะคะ ข้อหกโจทย์บอกว่ายังไง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลบด้วย เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสอง วงเล็บปิด แล้วก็คูณด้วย แปดร้อยห้าสิบ ฉะนั้นนักเรียนต้องทำมันไหนก่อนคะ ต้องเอาเลขไหนมาบวกลบกันก่อน อ่ะ ต้องเอาตัวเลขในวงเล็บมาลบกันก่อนเนาะ หนึ่ง สอง ห้า หก สาม นะคะ ลบด้วย เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสอง นะ คำตอบก็คือ สามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ อ่า แล้วก็คูณได้เลย คูณด้วย แปดร้อยห้าสิบ อ่า ได้คำตอบแล้ว ฉะนั้นคำตอบคือ สองล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ นั่นเอง อ่า มาเขียนตอบสิ สองล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ เรียบร้อย อ่า มาดูข้อ ต่อไป อ่ะ เดี๋ยวครูขอยกตัวอย่างเมื่อกี้ก่อนที่ครูพูดค้างไว้นะคะ ครูกลัวนักเรียนงง อ่ะ สมมุตินะคะ ครูสมมุติตัวเลขขึ้นมา ครูเอา สี่สิบห้า คูณด้วย หก ได้เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ ทีนี้ ผลลัพธ์มันคือ สองร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมลูก แล้วครูจะ ถ้าครูจะลบด้วย สามพันหกร้อย นี่เห็นไหมคะ ตัวเลขมันจะติดลบนะ ฉะนั้นเราเอา สองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยมาเป็นตัวตั้งไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเมื่อนักเรียนได้ผลลัพธ์อันแรกมาแล้ว อ่ะ ให้นักเรียนกดตัว C สองร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ ก็ตั้งใหม่ สามพันห้าร้อย ลบ สองร้อยเจ็ดสิบ นี่ค่ะ ก็จะได้คำตอบที่แท้จริงคือตรงนี้เรียบร้อยเลยนะ โอเค เข้าใจนะคะ อ่ะ มาดูข้อต่อไป ข้อต่อไปโจทย์ว่ายังไง โจทย์ให้มานะคะ ตัวแรกคือ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสาม บวกด้วย สองแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็หารด้วย ยี่สิบห้า ฉะนั้นต้องทำในวงเล็บก่อนเนาะ อ่ะ กดเลย เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สาม บวกด้วย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คำตอบก็คือ หนึ่งล้านพอดี แล้วก็กดหารได้เลยนะคะ หารปุ๊บ ด้วย ยี่สิบห้า ก็จะได้คำตอบออกมา เอ้ย ครูกดหารผิด โทษที ครูลืมกด ไอ้นั่น อ่า นักเรียนเห็นไหม ถ้าครูลืมกด เท่ากับ ถ้าครูไม่ได้หาในวงเล็บก่อน คือครูทำพร้อมกันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ คำตอบที่ได้ก็จะไม่ถูกต้องนะ อ่ะ อันนี้คือเป็นข้อผิดพลาดที่แสดงให้เห็นเลยว่าครูไม่ได้ทำในวงเล็บให้เสร็จก่อน ครูกดหารเลย คำตอบที่ได้ก็คือจะไม่ถูกต้อง ทีนี้เราจะมาทำให้ถูกต้อง อ่ะ กดเท่ากับก่อน โอเค ได้เลขหนึ่งล้านมาแล้วนะคะ หารด้วย ยี่สิบห้า อ่า เห็นไหม นักเรียนก็จะได้คำตอบที่ถูกต้อง เมื่อกี้นักเรียนก็จะเห็นแล้วว่าคำตอบเมื่อกี้กับคำตอบอันนี้มันคนละคำตอบกันนะคะ ฉะนั้นนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมครูถึงบอกให้นักเรียนเนี่ยต้องหาตัวเลขในวงเล็บก่อนแล้วค่อยนำมาหาตัวเลขนอกวงเล็บ อ่ะทีนี้ข้อที่แปดนักเรียนจะเห็นว่าตั้งแต่ข้อ ห้า หก เจ็ด ลงมาเนี่ยวงเล็บตัวเลขสองจำนวนที่มีวงเล็บเนี่ยมันจะอยู่ข้างหน้าตลอด แต่พอมาข้อแปด อ้าววงเล็บมันไปอยู่ข้างหลัง นักเรียนไม่ต้องสับสนนะคะ ถึงแม้วงเล็บมันจะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังก็ช่าง แต่เวลานักเรียนจะหาคำตอบให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อนเสมอนะ ไม่ต้องสนใจว่ามันจะอยู่หน้าหรือหรืออยู่หลัง แต่ให้ทำในวงเล็บก่อนเสมอ อ่ะ มาลองสิ โจทย์ก็คือ เท่าไหร่คะ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดล้าน สามแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบสาม ลบด้วยวงเล็บ ห้าร้อยสี่สิบสาม คูณด้วย สองพันสิบเจ็ด อ่ะ ได้เท่าไหร่ ฉะนั้นอย่างที่ครูบอก ต่อให้มันจะอยู่หน้าหรืออยู่หลัง นักเรียนต้องทำในวงเล็บก่อน ฉะนั้นแล้วก็ต้องมาเป็น ห้าร้อยสี่สิบสาม คูณด้วย สองศูนย์หนึ่งเจ็ด อ่า แล้วกดเท่ากับนะคะ แล้วนักเรียนค่อย อ่ะ อ่ะ เห็นไหม นักเรียนผลลัพธ์อันนี้เป็นไง น้อยกว่าใช่ไหม ฉะนั้นน้อยกว่าจะเอามาทำเป็นตัวตั้งได้ไหมคะ น้อยกว่ามาทำเป็นตัวตั้งได้ไหม อ่ะ ไม่ได้นะ ไม่งั้นผลลัพธ์ที่นักเรียนได้มาเนี่ย มันจะไม่ถูกต้อง ฉะนั้นนักเรียนก็จดตัวเลขที่ได้มาเมื่อกี้ไว้ก่อน จดตัวเลขที่ได้มาเมื่อกี้ไว้ก่อนนะคะ หรือถ้านักเรียนจำได้ นักเรียนก็ไม่ต้องจดก็ได้ อ่ะ เสร็จแล้ว เอา สี่ ห้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ เก้า แปด สาม เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วลบด้วยจำนวนตัวเลขผลลัพธ์ที่นักเรียนหาได้เมื่อกี้นะ อ่ะ ก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง นั่นเอง ไม่ยากใช่ไหมคะ อ่ะ ครูเขียนคำตอบลงไปก่อน โอเค ต่อมา ครูคะ ข้อที่เก้า มันมีสองวงเล็บ ทำยังไงคะ ไม่ยาก มันมีสองวงเล็บ นักเรียนเลือกทำวงเล็บหน้าก่อน อ่ะ ครูจะสอนเลือกทำวงเล็บหน้าก่อนนะคะ เมื่อได้ผลลัพธ์ของวงเล็บนี้ อ่ะ ได้ผลลัพธ์ของวงเล็บนี้ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ของวงเล็บข้างหลัง ให้นำสองผลลัพธ์นี้มาทำอะไรกันคะ เครื่องหมายที่เขาให้มาคือเครื่องหมายลบ มาลบกัน อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูวิธีทำกันเลย โจทย์ให้มานะคะ คือ เก้าร้อย วงเล็บ เก้าร้อยสี่สิบ คูณด้วย หกร้อยยี่สิบหก วงเล็บปิด แล้วลบด้วยวงเล็บที่สอง คือ สามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบสอง ลบด้วย สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ ฉะนั้นนักเรียนจะต้องหาผลลัพธ์ของทั้งสองวงเล็บก่อนนะ แล้วค่อยมาลบกัน อ่ะ มาหาผลลัพธ์แรกเลย เก้าร้อยสี่สิบ คูณด้วย หกสองหก เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบ อ่ะ เขียนไว้ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบ เฮ้ย อ่ะ โอเค ครู ลืมแล้วเนี่ย ห้า เออ ครูตกแปดไปตัวนึงก็ว่าอยู่ทำไมมันหายไป ตอนพูดก็พูดถูกนะ ใช่ไหม เออ สี่ร้อยสี่สิบ โอเค นี่คือผลลัพธ์จากวงเล็บแรกนะคะ อ่ะ มาหาที่วงเล็บที่สอง วงเล็บที่สอง โจทย์มาว่ายังไง สามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบสอง ลบด้วย สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ผลลัพธ์คือเท่าไหร่คะ สี่แสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะ สี่แสน สี่แสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบสาม อ่า มา เขียนไว้ก่อนนะคะ สองจำนวนนี้ เสร็จแล้วก็นำทั้งสองจำนวนนี้นะคะ มาลบกัน อ่า ลบอันนี้เครื่องหมายก่อนเดี๋ยวงง เอาสองจำนวนนี้นะคะ มาลบกันก็จะได้คำตอบที่ถูกต้อง อ่า มาลบกัน ห้าแปดแปดสี่สี่ศูนย์นะคะ ลบด้วย สี่ห้าหกเก้าแปดสามนะ อ่า คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้า เอ่อ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเอง งงไหมคะ นักเรียนงงไหมลูก ไม่งงนะ ถ้าเจอโจทย์ที่มีวงเล็บสองวงเล็บอย่างนี้นะคะ ให้ทำหาคำตอบในวงเล็บก่อน แต่ของแต่ละวงเล็บ แล้วค่อยเอาคำตอบของแต่ละวงเล็บมาทำอะไรกันเนี่ย แล้วแต่เขาให้เครื่องหมายตรงกลางมา ถ้าเขาให้เครื่องหมายบวกนักเรียนก็เอามาบวกกัน ถ้าเขาให้เครื่องหมายหารนักเรียนก็มาหารกัน ถ้าเขาให้เครื่องหมายคูณนักเรียนก็มาคูณกันนะ นักเรียนต้องดูด้วยว่าตรงนี้เขาให้เครื่องหมายอะไรมา ตรงที่อยู่ระหว่างสองวงเล็บนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่สิบข้อสุดท้าย เหมือนกันเลย มาแบบเป็นสองวงเล็บเหมือนกันเลย ก็คือ หนึ่งล้านเท่าไหร่คะ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน หารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวกกับวงเล็บ สี่ร้อยสามสิบแปด คูณด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ฉะนั้นเราต้องมาหาตัวเลขของแต่ละวงเล็บก่อน อ่ะ มาดูวงเล็บแรก หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน โอเค หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ผลลัพธ์คือเท่าไหร่คะ อ่า ผลลัพธ์คือ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ฉะนั้นนักเรียนต้องมาเขียนผลลัพธ์ไว้ก่อน ตรงนี้ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบ อ่า แล้วมาดูวงเล็บที่สอง วงเล็บที่สอง คือเท่าไหร่คะ สี่ร้อยสามสิบแปด คูณด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ผลลัพธ์คือเท่าไหร่คะ ผลลัพธ์ก็คือ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสอง นั่นเอง โอเค ทีนี้มาดูซิ อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนผลลัพธ์ไว้ก่อน จะได้ไม่งง อ่ะ ทีนี้มาดูซิ เครื่องหมายเขาให้ทำอะไร ลูกเครื่องหมายตรงกลางนี้ ให้บวกใช่ไหม เราก็เอาสองจำนวนนี้มาบวกกัน อ่า โอเค เราจะมาบวกกันแล้วนะ จำนวนแรกนะคะก็คือ อ้าว อ่ะ หนึ่ง สอง สี่ สี่ ศูนย์ ด้วยความที่มันเป็นบวกเนาะ นักเรียนจะเอาตัวไหนขึ้นเป็นตัวตั้งก็ได้ บวกด้วย สามร้อยสิบเก้า เอ้ย สามร้อยสิบเก้า สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสอง โอเค ผลลัพธ์ก็คือ สามแสนนะคะ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ครูอาจจะแบบพูดผิดผิดถูกถูกเบลอเบลอไปบ้างเนาะ เพราะว่าในขณะที่ครูอัดคลิปนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆแล้วนะ ก็เลยอาจจะมีแบบว่าลิ้นพันกันเบลอเบลอไปบ้างนะคะ ต้องขอโทษไว้ณตรงนี้ด้วย อ่ะ เรียบร้อยนะ เราก็เขียนผลลัพธ์ลงไป สำหรับวันนี้คณิตนะคะ อ่ะ จะพอกันเท่านี้ก่อนเนาะ อย่าลืมนะคะ คุณมีการบ้านให้นักเรียนทำ สามข้อนี้นะ ส่วน เอ่อ สี่ข้อข้างบนนี้นะคะ ไม่ต้องทำนะ ไม่ต้องทำ มีแค่ อืม มีแค่ข้อห้าถึงข้อสิบนะคะ ที่ครูให้นักเรียนลอกลงไปนะ อัน อันข้างบนไม่ต้องทำนะคะ สำหรับวันนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ